ไหนครับ
สวัสดีครับไก่ป่า พ.วิเศษยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันไกล
ซ้อมนานครับ
ประมาณ
5-6 อาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ที่เดิมเลยแล้วไฟนี้มีใครไปช่วยเป็นผู้เฝ้าสอนเราบ้าง
มีช้างศึกแล้วก็สมรักน้อยมีกับพี่กัปตันช่วยชวนเชิงครับ
ก็คือพวกพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้ไก่อายุเท่าไหร่ละ
23
สูงเท่าไหร่ครับ
169
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
63 64
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับหนึ่งอุบล
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ยังครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็มีเข่าครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
เหมือนเดิมครับเดิน
ก็ต่อยตามสไตล์เดินเข้าหาจับคอเหมือนเดิมล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่แหละครับ
วันนั้นต่อยกับ
ปฏิหารย์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปนะเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เวท 129
129วันนี้ต่อย130ใหญ่ไปไหมคิดว่า
สบายสบายพอดี
สบายๆเนาะอย่าง130เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
131.2
1.2 มาลดก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณ3 โลกว่าเกือบ4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเรานี่หลักร้อยบวก
ประมาณ100
ร้อยบวกแล้วเนาะคนจังหวัด
ขอนแก่น
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเย็นนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
วันนี้ ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับโอ